น้องจะมาทำขนมกล้วย อบนะคะ เออวันนี้ป้าน้องใช้กล้วยกล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่กี่ลูกเนี่ย สัก เจ็ดหรือแปดลูกนะคะ หั่นปอกล้างน้ำหั่นแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็มายียีเวลาจับนี่เขาจะนี่วางหัวแม่มือ นะคะเขาก็จะจะมายีให้มัน มันละเอียดนะคะ แล้วอันนี้ป้าน้องก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงฟู เอ่อเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วใช้น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง เพื่อ ให้มันมีกลิ่นหอมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวจริงๆกล้วยเขาก็หวานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มความหอมแล้วก็หวานเพิ่มอีกนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำตาลมะพร้าวก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้มีผงฟูด้วยนะคะ ใส่ไป แล้วก็ตีให้ละเอียด แล้วก็เอามะพร้าวนี่ใส่ หรือถ้าเผื่อมีเม็ด เอ่อเจียป่นนะคะก็ใส่ลงไปในนี้ค่ะ เพิ่มคุณค่าทางด้านโภชนาการค่ะ อันนี้ใช้เนื้อมะพร้าวอ่อน กินแล้วกินน้ำแล้วเนื้อมันแข็งนะคะ ป้าน้องก็ใช้ มา ขูด ขูดอย่าให้มัน ติดกะลานะคะเอาขาวๆเส้นเล็กๆจริงๆขูดขูดฝอยๆค่ะ เมื่อกี้ไม่ทันดู เนี่ยแล้วก็หมักทิ้งไว้ ยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง แล้วนะคะ ก็หมักทิ้งไว้ ปิดฝาหรือซีมค่ะประมาณสักยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตักหยอดแล้วก็จะใช้ พวกเม็ดอัลมอนด์ทั้งหลายแหละพุทราจีนแดงเกากี้ แล้วก็มะพร้าว ก็กล้วยเนี่ยค่ะ แต่งหน้าค่ะเราจะ ป้าน้องจะลองทำสองวิธีค่ะ เอาไปอบ เตาไร้น้ำมัน หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบห้านาทีแล้วก็จะเอาไป ไป จี่ในกระทะค่ะใช้ฝาครอบค่ะ ลองดูสองวิธีนะคะ บางคนเขาก็เอาไปนึ่ง ก็ได้หลายวิธีด้วยหม้ออบไร้น้ำมันนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบห้านาทีค่ะ จะลองทำสองวิธีนะคะ อบด้วยกระทะนะคะ แต่งหน้า ด้วยกล้วยมะพร้าว แล้วก็พุทราจีนแดงและพวกนัตต่างๆ แล้วก็โรยงานะคะ เอาใบตองรองค่ะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ